สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับมิ้งอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะมิ้งจะมาทำตามสัญญานะคะ ที่มิ้งให้กับเพื่อนๆไว้ว่ามิ้งจะทำรีวิวชั้นวางสกุชชี่ใช่ไหมโอเควันนี้เราจะมาทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เริ่มที่ชั้นนี้กันก่อนนะคะ มิ้งก็จะวางไอ้พวกเป็นสีแบบขนมปังอะไรพวกนี้เนาะถึงแม้อันนี้จะเป็นโมจิกับแพนเค้กก็เถอะ โอเค มาที่ชั้นนี้ค่ะ ชั้นนี้นะคะจะเป็นพวก Cutie Creative นะคะ แล้วก็มีเล่ยๆลงมาชิ้นหนึ่งนะ ชั้นนี้นะคะจะเป็นของชิ้นเล็กๆนะคะ เป็นของชิ้นเล็กๆนะ ชั้นนี้จะเป็นสกุชี่ของแท้ที่ไม่ค่อยได้บีบเท่าไหร่นะ อันนี้จะไม่ค่อยได้บีบแต่เนี้ยก็โอเคบีบอยู่ ส่วนอันนี้นะคะจะเป็นพวกของไม่แท้หรืออะไรต่างๆที่มัน มิงชอบบีบนะคะ ที่เป็นเฉพาะของไม่แท้เนาะ อันนี้อีกชั้นหนึ่งนะคะ ด้านล่างสุดก็จะเป็นพวกของปูนิมารุต่างๆกับฮายารุเค้กนะคะ เป็นพวกไอบลูมค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นไอบลูมนะ แต่มีมันจูชวากับคิบุหลงมา แล้วก็นี้จะเป็นของต่างๆเลยนะคะ ที่มิงบีบบ่อยมาก ที่ชอบบีบมากๆเลยนะคะ เนี่ยทุกๆอย่างจะเห็นมิงเอาออกคลิปบ่อยมากๆเลย ต่อมานะคะ ชั้นลอยฟ้าของเราค่ะ ก็ตรงนี้นะคะจะเป็น ชั้นนี้นะจะเป็น เออ ไอบลูม แคทแทงเกอร์ไอบลูมเบดอลมีสองตัวนะคะ ก็อันนี้ อันนี้เป็นโมจิซิล อ๋อ อันนี้มีมองเห็นเป็นคิสคารองของพี่สแตมนะคะ มาชั้นนี้นะจะเป็นพวกไอบลูมนะ ตรงนี้เป็นไอบลูมที่มิงบีบบ่อยๆนะคะ แต่ตัวนี้จะลงมาเป็นปูนิมารุนิดนึง เพราะมันน่ารักนะ ด้านบนนี้นะคะจะเป็นพวกกล่องกล่องนะสกุชชี่กล่อง ด้านบนนี้จะเป็นถ้วยรางวัลนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมิงจะแถมให้เป็นโต๊ะทำงานของมิงนะคะ ก็เป็นพวก ภาพที่มิงไปเข้าเฝ้าพระเทพนะคะ ถ้วยรางวัล แล้วก็เป็นภาพที่ เอฟ ซี หรือว่าน้องลูกจันทร์นะคะ น้องที่โรงเรียนให้มิงมานะคะ ก็จะเป็นพวกหนังสือของมิง ก็เป็นพวกเหรียญที่ได้จากการแข่งกีฬาต่างๆนะคะ ส่วนมาตรงนี้นะคะจะเป็น ลัง แพ็กเกจนะคะ ก็มีขัดทั้งกล้องนะอันนี้ ก็นี่เป็นลังแพ็กเกจของมิงนะสกุชชี่แทบทุกชิ้นนะที่มิงไม่ได้ใส่แพ็กเกจไว้จะอยู่ในนี้หมดเลย นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นสไลม์ mix นะคะที่มิ้งเอามาผสมปนเปกันไปนะคะ เดี๋ยวจะจิ้มให้ดูสักนิดนึงนะ เนื้อดีมาก ตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระดาษโน้ตต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นสไลม์นะ น้ำยาทำสไลม์ ตรงนี้นะคะจะเป็นสกุชี่ที่แท้และไม่แท้นะที่ เก็บเอาไว้อยู่ ซึ่งมันมีตำหนินะ อันนี้ไม่รู้จะเก็บไว้ไหนดี เนี่ยค่ะ ต่างๆ ของแท้ก็มีนะ สำหรับวันนี้นะคะ มิ้งขอลาทุกคนไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ ลืมกดไลค์ กด subscribe ให้มิ้งด้วยนะ ไปแล้ว